เนี่ย เดี๋ยวดิ นี่ลูกอยู่นี่ กลับจากโรงพยาบาลค่ะ เนี่ยตีนภาอีกตีนภาอีก ขู่กันทำไม ขู่หนวดขาวไงไม่เจอหนวด ให้ เอาเนี่ยเสร็จตรงนี้ก็ไปตรงนู้นเหมือนกัน อ่ะมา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 อ่ะมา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 เอีย อาหารไม่ถูกปากไม่กินยาอีกค่ะดูสิคะ ไม่กิน ไม่ถูกปาก เหลือหน่อยเดียวเองเหลือไว้ให้หน่อยนึง ที่ใส่ยาก็เลยเอาไปให้ลูกมันให้ไอ้หนวดขาวเพราะไอ้หนวดขาวมันทำหมันมาใช่ไหมไอ้หนวดขาวกินใหญ่เลยที่ผสมยา แม่มันไม่ยอมกินพรุ่งนี้แม่ต้องเอาอาหารตัวใหม่ใส่ให้อีกอะ ไม่ยอมกินค่ะ อ่ะอ่ะดู ไม่ยอมกินอ่ะ ตาก็เจ็บอยู่นะ แทนที่จะกินเข้าไปนะ ต้องเอาอาหารที่มีกลิ่นฉุน กินหน่อยเดียว กินที่มียาแค่หน่อยเดียว กินหน่อยก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่กินเลย แล้วรถนะคะดูรถนะคะสวนไปสวนมาอย่างเงี้ยค่ะรถเนี่ย มันก็จะต้องอยู่ริมทางอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน อ้าวนภา ไปละตายแม่อ้อมหันไปหน่อยเดียว ไอเอียไปกินของนภาเสร็จเหลือนภากินเยอะอยู่ให้เยอะอยู่ ไอหนวดดำนี่หิวจัด <laughs> ไอ้ไม่ใช่ค่ะไอหนวดขาวไปอยู่โรงพยาบาลมาหิวจัด <laughs> พันแข้งพันขาเหมือนเดิม แล้วตัวเองเลียจนหมดแล้วเนี่ยนะฮะเอีย ตัวเองเลียจนหมดแล้วตัวเองก็มากินของนภามัน ไปดูดเป็นเม็ดๆหมด หมดยังอ่ะ ไอเอียเลียของนภาจนเกลี้ยงของตัวเองไม่กิน อ่ะเหลือแค่เนี้ย คุณแม่ค่อยพี่ลีพี่ไรพี่อะไรนะละเลียดกิน ได้เหลือไว้แค่หน่อยเดียวเองนะแม่อ้อมเหลือที่ผสมยาไว้หน่อยเดียวเองนะ ขนนี่เงาวับเลยไอ้หนวดดำเนี่ยมันจะจับยากไม่เหมือนไอ้หนวดขาว คือจับได้แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเล่นอะไรเงี้ยหนวดขาวเนี่ยมันเล่นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยไอ้เนี่ยขี้เล่น เดี๋ยวลูกขยับให้เดี๋ยวมันหล่นลงมาครับ มันรู้ว่าแม่อ้อมมา มันยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ หยิบไม้ไงเราหยิบไม้ไงกลัว ไปกินลูก กินค่ะขายค่ะไปกินค่ะ ไปกินนะคะ เธอไปกินนะคะคุณแขขายเธอไปกินนะคะ ช่วยๆท้าเธอไปกินค่ะ เหมือนได้ลูกเปะเลย ขาย ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปแอบเดี๋ยวค่อยแอบดูมันว่ามันเข้ามากินหรือเปล่าไปแล้วค่ะเข้าไปแล้ว ให้แม่อ้อมไปก่อน เมื่อเช้าก็เห็นมันวิ่งมา ทีนี้วิ่งมาทำไงอะนกมีตั้งหลายตัวแม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไง เอามาแขไขก็ไม่ได้กินเพราะมันช้าตอนเช้าอ่ะ พอมันจะข้ามมาก็พอดีหมดแม่อ้อมก็เลยไม่ได้ให้แต่ถามว่ามันผอมไหมมันไม่ได้ผอมนะมันก็ปกตินะคะ เพราะว่าถ้ามันอดแต่มันคงผอมโซแล้วล่ะนี่มันก็ปกติหน้าตามันก็สดใสอยู่ แต่นี้ถ้าเป็นกลางคืนมันจะกินได้ตลอดไง กินแค่ไหนก็แล้วแต่มันน่ะแหละ ถ้ามันรู้ว่ามีถ้ามันจะข้ามมากินมันก็ข้ามมาได้เพราะมันก็นอนอยู่แค่บ้านสองบ้านนี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะดูมันดิคะมันชอบมาเก็บตกไอเอีย คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วเนี่ยมันเก็บตกหรือมันชอบกินอาหารเม็ดค่ะ มันชอบกินอาหารเม็ด เก็บตกแล้วไอเอีย ฮะ ฮะ มาเก็บตกเนี่ย มันวิ่งตัดหน้ารถเนี่ยมากิ้งเกือกดูมันดิคะดูมันดูมัน กลับมาจากโรงพยาบาลดีใจค่ะดูมัน <laughs> จนขังอยู่ในนั้น6 วัน <laughs> ไปแล้ว ไงกลับบ้านเราไม่ต้องตามมานะ เข้าใจไหม วิ่งตัดหน้ารถตัดไปตัดมาอยู่นั่นน่ะเอา ใครมาอีก พี่มันมาอีกแล้วค่ะ สองพี่น้องเนี่ยค่ะเนี่ยหมามันเห่าแล้วกลับบ้านไป นั่นๆขู่กันขู่กัน <laughs> ขู่กัน ไปเร็ว มานั่งแย่ให้หมามันเห่าอยู่ได้ไม่ต้องตามมานะ